สวัสดีครับ บทที่สองเราบอกว่าความหมายนามธรรมต้องการวิธีการสร้างอักษรจีนอื่นๆ แล้ววันนี้เราจะอธิบายต่อ ในสมัยโบราณอักษรจีนมีจำกัด มีภาษาพูด แต่ยังไม่มีวิธีที่ดีมาสร้างอักษร วิธีการแก้ปัญหาของคนจีนโบราณก็คือยืมอักษรที่ได้สร้างแล้ว และตัวออกเสียงเดียวกันมาใช้ อย่างเช่นตัวนี้มันหมายถึงอีกา แต่ว่าในภาษาพูดมันออกเสียงคล้ายกับการถอนหายใจ แต่ว่าคำที่แปลว่าถอนหายใจยังไม่ได้สร้างอักษร ก็เลยยืมอักษรอีกามาใช้กับคำที่หมายถึงถอนหายใจด้วย เพราะฉะนั้นคำอีกาจะมีสองความหมายแล้ว วิธีนี้สร้างอักษรจีนมีข้อเสีย มันนำมาซึ่งหนึ่งคำมีหลายความหมายหนึ่งเสียงมีหลายอักษรด้วย จะทำให้คนงง แต่ที่นี่ต้องสังเกต หนึ่งคำมีหลายความหมายหนึ่งเสียงมีหลายอักษร ไม่ใช่สาเหตุนี้อย่างเดียว เมื่อเวลาผ่านไป คนโบราณคิดวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดหนึ่งวิธี ก็คือเอาส่วนหนึ่งบอกความหมายอีกส่วนหนึ่งบอกการออกเสียง อย่างเช่นคำว่าแม่ ภาษาพูดมีอยู่แล้ว และออกเสียงคล้ายกับตัวอักษรม้า คนโบราณก็เลยเอาตัวผู้หญิงกับตัวม้ามาผสมกันมาหมายถึงคำว่าแม่ ในนั้นผู้หญิงบอกเราว่าความหมายจะเกี่ยวกับผู้หญิง และม้าจะบอกเราว่าคำนี้จะออกเสียงคล้ายกับม้า วิธีนี้คล้ายๆกับวิธีสามคือเอาอักษรหลายตัวมาผสมกัน แต่วิธีที่สามใช้แต่ความหมายของพวกมัน แต่วิธีนี้ใช้ความหมายและการใช้เสียงด้วย วิธีนี้สร้างอักษรจีนเยอะมากที่สุดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และคำที่ใช้วิธีนี้สร้างความหมายจะเกี่ยวข้องกัน เช่นตัวนี้ คือต้นไม้ หาลำมารวมกันสองตัวจะหมายถึงป่าไม้ เพิ่มตัวนี้หมายถึงตู้ เพิ่มตัวนี้หมายถึงต้นสน พวกมันทั้งหมดเกี่ยวกับไม้ ปัจจุบันนี้การใช้พจนานุกรมของคนจีนก็เกี่ยวกับวิธีการสร้างอักษรจีนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่สอน เราเรียนวิธีการสร้างอักษรจีน คืออยากรู้ว่ากฎเกณฑ์ของสร้างของอักษรจีนเป็นยังไง ช่วยให้เราจำอักษรได้ง่าย ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องรู้วิธีการสร้างทุกตัว เพราะว่าปัจจุบันหลายๆอักษรจีนดูไม่ออกแล้ว อย่างเช่นตัวนี้ ตรงกลางเป็นพระอาทิตย์ รอบๆเป็นต้นหญ้า หมายถึงตอนเย็น พอคนจีนโบราณคิดว่าพระอาทิตย์ตัวอะไรต้นหญ้าก็มืดแล้ว แต่ว่าคนรุ่นหลังเข้าใจผิด ข้างหลังเขียนเป็นแบบนี้แล้ว แล้วดูตัวนี้ คำว่าม้า เริ่มแรกมันเขียนซับซ้อนมาก คนรุ่นหลังก็เลยเขียนเป็นแบบย่อเรื่อยๆ ถึงปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้ว หน้าตาก็ไม่ค่อยคล้ายกับเล่มแรกแล้ว เพราะฉะนั้นเราเรียนวิธีการสร้างอักษรจีนคืออยากรู้กฎเกณฑ์โครงสร้างของอักษรจีนเป็นยังไง ไม่จำเป็นต้องรู้วิธีการสร้างทุกตัว บทที่สามจะอธิบายความสัมพันธ์อักษรจีนกับพินขอบคุณครับ